สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟาแล้ว แล้วก็วันนี้เปิดในห้องนอน ไม่ใช่อะไร <laughs> ฟาเพิ่งนอนกลางวันแล้วฟาเพิ่งตื่นแล้วฟารู้สึกว่าฟาอยากกินแบบว่า อยากกินอะไรที่มันแบบร้อนๆกรอบๆแล้วเคยได้ไปกินมันฝรั่งอบที่ร้านอาหารร้านหนึ่งมาแล้วรู้สึกชอบ แล้วมีมันอยู่คือฟาซื้อตั้งใจจะมาทำเมนูนี้แหละ ลิ้นพันกันคือฟาซื้อมันมาตั้งนานแล้วเพื่อที่จะมาทำเมนูนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าก็ขี้เกียจมาหลายวันผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย แต่ว่าวันนี้แหละที่ฟารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องทำแล้วหนึ่งเลยคือเดี๋ยวมันจะเสียก่อน เสียดายของและสองคือตื่นมาหิวแล้วอยากกินแล้วมันเป็นเมนูง่ายๆ ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองทำนี่ก็เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่ฟาทำอุปกรณ์อะไรก็จะใช้เท่าที่มีเหมือนเดิมนะ ก็มารอดูกันว่ารอบนี้จะรอดไหมเดี๋ยวจะไปในห้องครัวกัน นี่เพิ่งตื่นแบบ บ่ายๆนะ ตื่นมายังสลึมสลือแต่หิวไงก็เลยเดี๋ยวไปทำกันดีกว่าไป ไม่ใช่แค่ฟาคนเดียวนะที่หลับทุกคน ไม่ใช่ฟาคนเดียวที่หลับน้องคนนี้ก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน พี่ว่าตื่นน้องก็ตื่นนะดู เดี๋ยวไว้วันหลังฉันมาทำ one day with เธอดีไหมจู้ นอน ไปทุกคน นี่คือมันฝรั่งที่ฟาซื้อเอาไว้นะทุกคน มันแบบ มันเริ่มจะออกอันนี้แล้วอะสวยละ เดี๋ยวฟาจะเอามาใช้ให้หมดเลยนะ ทั้งหมดนี้ นี่ มีด้วยกันประมาณ4หัวเล็กๆนะทุกคน เพราะว่าฟาซื้อมาลองทำกินไม่เยอะ แล้วตอนแรกฟาจะใช้หม้อแก้วอะที่เป็นหม้อความร้อนอะที่ใช้ประจำอะมันจะเป็นไอ้หม้ออันเนี้ยข้างหลังอะ ทีนี้ เตาทีเนี้ยแม่เพิ่งเอาไปย่างไก่นะทุกคนแล้วฟาจะลองขัดแล้วไก่ย่างอะมันติดมันแข็งอะมันล้างไม่ออกนะ แล้วฟามีเตาอบตัวนี้ ฟาใช้ไม่เป็น <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะมาใช้หม้ออบลมร้อน ซึ่งหม้ออบลมร้อนฟาก็เพิ่งได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน ไม่เคยใช้หม้ออบลมหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนกันทุกคน ก็เลยจะมาใช้ครั้งแรก เมื่อกี้ก็เลยทุกคน ใหม่จริงอะไรจริงคืออะไรรู้ปะ เพิ่งลองเปิดออกมา แล้วก็เพิ่งเอามาล้างอะเพราะว่าไม่เคยใช้เลยอะได้มาสักพักใหญ่แล้วนะหลายเดือนแล้ว เพิ่งได้มีโอกาสทำนะทุกคน ทุกคนฟ้าพยายามจะขัดมันแล้วอะแต่ว่าหนังไก่มันเหนียวแน่นแล้วมันก็คราบดำเยอะมากมันเอาไม่ออกนะ ฟ้าก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้หม้อทอด เนี่ยดูดิเพิ่งล้างเลยอะเพราะว่าเพิ่งหยิบมาใช้แล้วใช้ไม่เป็นทุกคน ส่วนหม้อนี้ อันนี้ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน แล้วก็ดูจะยุ่งยากกว่าหม้อทอดนะ ฟ้าก็เลยตัดสินใจใช้หม้อทอดเป็นตัวเลือกสุดท้าย เดี๋ยวเราจะทำการล้างมันก่อนนะ ซึ่งแบบ ในคลิปเขาไม่ได้ปอกเปลือกอะทุกคน แต่ฟารู้สึกว่า เราควรปอกดีไหม หรือล้างให้สะอาดก็พอ เอาไงดี ปอกดีกว่า เพราะมันมีแบบเป็นไอ้น้องตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ปอกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวฟาล้างแล้วก็ปอกเปลือก ฟาล้างก่อนรอบนึงนะ แล้วเดี๋ยว ปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวล้างอีกรอบ เราจะมาทำการปอกเปลือกกันนะทุกคน เริ่มจากอันที่คิดว่าง่ายที่สุดก่อน นี่ ปอกง่ายอยู่ เมื่อกี้ฟาล้างน้ำไปรอบนึงแล้วนะ แต่มันนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็ต้องล้างอีกรอบอยู่ดี ก็เลย เดี๋ยวล้างใหม่อีกรอบ <laughs> งงไหม ทำอะไรซ้ำซ้อนเนาะ ปอกเปลือก ซึ่งตอนแรกฟ้าคิดว่ามันจะปอกยากนะทุกคน แต่จริงๆมันปอกง่ายมากอะ นี่เราก็จะเอาแบบว่าให้น้องแบบ ปอกให้มันสะอาดนะ จริงๆอะร้านที่ฟ้าไปกินน่ะทุกคน เขาไม่ได้ปอกเปลือกนะ คือเขากินทั้งเปลือกเลย แต่แบบเราทำกินเองไง ซึ่งไอ้ตรงไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเปลือกมันก็อร่อยนะทุกคน มันแบบมันมีรสชาติอะ จริงๆฟ้าก็ชอบตรงเปลือกนะ แต่ว่าเราทำกินเองแล้วเราก็ รู้สึกว่าอยากให้มันสะอาดด้วยไง นี่ มืดไหมอะ มืดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าไฟยังมีปัญหาเรื่องแบบไฟกับแสง <laughs> ต่างๆนะ แต่ฟ้าก็จะพยายามแบบว่า ปรับมุมไปเรื่อยๆ ทุกคนมันปอกง่ายมากจริง เนี่ย แต่จริงๆอ่ะ ถ้าลดน้ำหนักก็ไม่ควรกินนะทุกคนเมนูเนี้ย เพราะว่ามันแบบ มันคือแป้งอ่ะ มันเป็นแป้งนะทุกคน มันฝรั่งอ่ะ เราก็เลยซื้อไม่เยอะไง แล้วเราก็ จะทำเผื่อที่บ้านด้วย ให้ที่บ้านกิน นะ เดี๋ยวฟ้าไปปอกก่อนทุกคน ไปปอกแล้วไปล้างก่อน อุ้ย ทุกคนเมื่อกี้เกิดแบบ <laughs> พอฟ้าบอกว่าเดี๋ยวขอไปหั่นไปปอกใช่ปะ พอเสร็จปุ๊บกดกล้อง ทีนี้เกิดผิดพลาดอุบัติเหตุก็คือกล้องล้มคว่ำขมำหงาย ดีนะที่กล้องกลับมาได้ไม่เป็นอะไรอะ่ะ <laughs> เกือบแล้วทุกคนเกือบซวยแล้ว เมื่อกี้ฟ้าได้ทำการ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะทุกคน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ฟ้าจะใส่ ในสูตรนี้ที่ฟ้าไปเคยกินนะก็คือ หอมใหญ่ ฟ้าจะใส่หอมใหญ่ในมันอบอันนี้ด้วยนะทุกคน มันอร่อยมาก เดี๋ยวล้างแล้วปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวมาหั่น พร้อมกันนะ พวกนี้นี่อันนี้อร่อยอร่อยบอกเลย ง่ายๆเลยนะทุกคน มันอบเราจะหั่นเป็น ชิ้นลูกเต๋า ไม่ต้องใหญ่มาก และไม่ต้องเล็กมาก ประมาณนี้พอดีคำ ประมาณนี้นะ มันจะได้แบบว่า เคี้ยวง่ายกินง่ายๆหน่อยนะทุกคน อีกอย่างเราได้ลูก อีกอย่างว่าเราอ่ะได้ลูกเล็กมาด้วย มันก็จะสุกง่ายหน่อย ไม่เปลืองไฟ ก็จะทำชิ้นเล็กๆนะ ชึบ ทุกคนแล้วตอนไปซื้อมันอ่ะ ฟาก็ไม่เคยซื้อด้วย ฟาก็ไม่รู้ว่าแบบมันต้องเลือกมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ฟาก็หยิบมานะทุกคน ฟาก็ไม่รู้อ่ะ นี่ แล้วมีปัญหาตรงที่ เป็นคนที่ทำสัดส่วนอะไรไม่เคยเท่ากันเลยทุกคนดู อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก ชิ้นเท่านี้ อันนี้ชิ้นเท่านี้ คือแม่บ่นประจำว่าเป็นคนหั่นของอะไรไม่เคยจะเท่ากันนะ แบบ การกะการคาดคะเนก็คือแบบ ผิดพลาดสุดๆ ยังไงดีเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน เล็ก เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่นะทุกคน ชึบ ดู หั่นครึ่งยังไม่เท่ากันเลยอะ <laughs> โอ้ยปวดหัวนะ ก็ อันสุดท้าย ทุกคน เอาจริงๆนะ พอหั่นแล้วก็ได้เยอะอยู่เด้อ ดู มันเท่ากันที่ไหนแล้ว และหอมใหญ่ หอมใหญ่เราจะทำการ หั่นให้มันเป็นแบบ วงกลมบางๆนะ ทุกคน ฟากำลังคิดว่าจะหั่นเป็นอย่างนี้ หรือจะหั่นครึ่ง หั่นครึ่งดี หั่นเป็นกลมๆแล้วกันนะ นี่ ที่ฟากินอ่ะ เขาจะแบบซอยบางๆเลยทุกคน แบบบางมากๆอ่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังมือนะ เพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะหั่นยากอยู่อะทรงเนี้ย เห็นไหม ฟายังหั่นไม่ค่อยเต็มวงเลย แต่เราก็จะเอาให้มัน บางๆอย่างเงี้ยทุกคน บางเฉียบๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ เราก็จะหั่นไป ตอนเด็กๆพอมี skill ในการแบบหั่นผักอยู่เล็กน้อยทุกคนเพราะว่า ชอบช่วยทำกับชอบช่วยแม่ทำกับข้าวช่วยยายทำกับข้าว ก็เลยจะแบบเมื่อก่อนก็จะเป็นลูกมือให้เขาบ่อยแบบเวลาเขาใช้หยิบจับอะไรให้เตรียมของอะไรเงี้ยเราก็จะพอทำได้นะ นี่ ประมาณนี้ โอ้ยน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลทุกคนนี่ขนาดหั่นแค่นิดเดียวเนี่ยแสบตาเวอร์ จะมาปรุงกันนะทุกคนคือเมื่อกี้แอบน้อยมากเพราะว่า จริงๆอ่ะเขาจะปรุงด้วยเกลือพริกไทยดำ แต่ว่าเมื่อกี้ลงไปหาพริกไทยไม่เจอเพราะว่าพริกไทยหมดนะโอ้ยทุกคนเศร้าอ่ะฟ้าก็เลยจะมาใส่ เกลือ แล้วก็ เกลือเล็กน้อยแล้วก็ออริกาโน่ สักหน่อยให้มันแบบ หอมนะทุกคน มันจะได้แบบกลิ่นหอมขึ้น นี่ ออริกาโน่แบบหอมมากแล้วเราก็คลุกเคล้านะทุกคน ให้เกลือมันแบบ อยู่ในนี้ทุกอนู จริงๆต้องคลุกหัวหอมด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาอันนี้ก่อน นี่ให้เกลือมันทั่วนะ ให้มันแบบเจมเจม เจมเจมเจ้มจน นี่ แล้วก็ออริกาโน่หน่อย และเอาหอมใหญ่ใส่เพื่อเพิ่มความหวาน นี่ จริงๆอ่ะร้านที่ฟาไปกินมันมีชีสด้วยทุกคนแต่ว่าฟาไม่ได้ซื้อชีสมา แต่ว่าฟาก็ไปดูในสูตรแบบของเมืองนอกอ่ะเขาก็ไม่ใส่ชีสนะทุกคนแบบบางสูตรใส่ชีสบางสูตรไม่ใส่ชีสเนี่ยสูตรที่ฟาดูเขาก็จะประมาณแบบอาจจะมีเครื่องปรุงนอกมานิดหน่อยอะไรเงี้ยเราไม่มีเราก็จะใส่แค่เกลือนะทุกคน เนี่ยเราก็จะอย่างนี้เลย เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวไปดูก่อนมีเนยไหมถ้ามีเนยฟาก็จะใส่ให้มัน หอมๆนิดนึง นี่แค่นี้ทุกคน คือมันไม่มีพริกไทยไงมันก็เลยแบบหน้าตาเลยมีเท่านี้เลยปรุงเท่านี้ง่ายๆเลย โชคดีนะทุกคนที่มีเนยอยู่ฟ้าใส่ไว้ในชั้นฟิตนะเดี๋ยวฟ้าจะเอาเนยใส่เข้าไปด้วยนิดนึง นิดเดียวพอเท่านี้ เอาอีกหน่อย เท่านี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวอบกันที่ฟ้าแบบ แอบแอดอีกนะให้มันแบบอยากให้มันหอมๆฉ่ำๆอ่ะ แล้วใส่เนยอีกใส่เกลืออีกนิดนึง ฟ้าแบบอยากให้มันออกเค็ม แล้วก็จะคลุกนะเพราะว่าใส่เนยไปแล้วเราก็จะไม่อยากให้มือเรามันนะเราก็จะคลุก อีกนิดนึงแล้วเอาเข้ามาอบเข้ามาอบอ่ะเข้ามาอบกันทุกคนพอเทเข้าหม้อแล้วฟ้าอึ้งฟ้าไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้คือเต็มหม้อเลยอะ และเราจะมาใช้หม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันครั้งแรกนะทุกคน ใส่เข้าไปเลย ฟ้าเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกอะทุกคนได้มาตั้งนานแล้วอะ อันนี้คือสนิทแล้วเนาะเดี๋ยวเสียบปลั๊กแป๊บโอเคทุกคน เสียบแล้วแล้วทีนี้ทำไงต่ออะ ถ้าเป็นพวกผักเหรอ อันไหนอะ ฟาลองที่180องศา เอ๊ะ ลองที่120ก่อนนะ ลองหมุนไป120ประมาณ15นาทีแล้วกัน มันมีเสียงแล้วแหละ อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมอะ ใช้ไม่เป็นอะ แต่ว่ามันได้ยินเสียงนะทุกคน ยังไงวะ เดี๋ยวลองแล้วกันนะ เดี๋ยวลองนะ อ๋อ ทุกคนเมื่อกี้ฟาปิดไม่สนิท ตรงนี้มันแบบเหลื่อมนิดนึงนะ เพราะว่าฟาปิดมือเดียว ถ้าเอาอีกเมื่อกี้ฟาดันเข้าไปอ่ะมันได้ แล้วมันก็จะมีเสียงลม ตื่นเต้นเพิ่งเคยใช้ที่บ้านเพิ่งเคยมีหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคน ตื่นเต้นมาก ตอนนี้น้องกำลังแบบว่าเข้าสู่กระบวนการอบนะทุกคน น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวฟาจะลองมาเปิดเปิดแง้มๆดูเหมือนกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ไปล้างจานเก็บครัวก่อน เพราะว่าต้องล้างอะไร ล้างหม้ออันนี้ กินก็ไม่ได้กินยังต้องมาล้างเนี่ยทุกคนเศร้ามากอ่ะ ไก่เมื่อวานอ่ะไก่ย่างแม่ก็ไม่ได้ทำ ทำก็ไม่ได้กิน แต่ก็ต้องมาล้างให้เขา ลูกที่ดีไง ไปล้างจานก่อนนะ ทุกคนฟาขอแอบดูหน่อย โอ้โห สีจืดสนิท ฟาว่านะ ฟาใช้ไฟร้อนน้อยไป เขาให้ใช้120อ่ะ เดี๋ยวฟาใช้ เอ้ย เขาให้ใช้180ฟาใช้แค่120เองอ่ะ เดี๋ยวฟาจะปรับเพิ่มนะ เป็น180องศา อ่ะ ประมาณนี้180อีก15นาที ประมาณนี้ เมื่อกี้คือขาวโซโล่เลย 15นาทีผ่านไปทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูรอบ2นะ รอบแรก10นาทีแรกอะ <coughs> โอ้ย เมื่อกี้กินน้ำแข็งนะทุกคน รอบแรก10นาทีแรกไฟใช้ไฟ120มันจางไปนะ ตอนนี้ก็เลย เมื่อกี้เลยเปลี่ยนเป็น180องศา 15นาทีนะ มาลองดูกัน ทุกคน นี่ คน หน้าตามันแบบดูดีเลย แต่ว่าขาวเศร้าก็คือ หอมของเราก็คือน้องไหม้ไปหมดเลยนะ ฟ้าก็ลืมคิดไปไงว่า ไอ้พวกนี้มันหั่นบางใช่ไหม พอมันหั่นบางปุ๊บเนี่ย เขาอาจจะสุกง่าย แล้วพอเราใส่ไปพร้อมกันอ่ะ เขาก็จะแบบ โดนความร้อนแป๊บเดียวเขาก็จะไหม้ง่ายอยู่แล้วอะทุกคน แต่ว่าสี โดยรวมของมันฝรั่งก็คือสีกำลังสวยเลยอะ เดี๋ยวเราจะ อบต่ออีกสักหน่อยนึงให้มันแบบว่าสุกอีกด้านนะทุกคน ฟ้าก็จะ ทำการกลับด้านของน้องนะ เท่าที่สังเกตนะ มันจะไหม้จากด้านข้าง ด้านข้างนี่น่าจะสุกเร็วกว่านะทุกคน เราก็จะทำการ กลับด้านมันก่อน เดี๋ยวแอบเอาออกมาชิมอันนึงดีกว่า เอาอันเล็กแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวที่เหลือฟ้าจะทำการ อบต่อ ให้ อีกสัก10 นาทีแล้วกันเนาะ ให้สีมันแบบว่าทั่วๆ ไปกันต่อฮะ เปลืองไฟเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อีก10 นาทีพอรอบนี้ ทุกคนมันต้องกดให้มันกรึบนะ ไม่งั้นมันจะ ไม่ทำงาน เอามาลองชิ้นเมื่อกี้ที่ฟ้าหยิบออกมาแบ่งกัน ร้อนๆเลยทุกคน ร้อนๆเลยอะ กรอบมาก ว้าย อุ้ย ยังไม่ตกจ้า เก็บได้ทัน โดยรวมก็คือแบบ สีแบบกำลังดีเลยอะ ร้อน เค็มพอดีนะทุกคน หอมออริกาโน่ แต่ว่าด้วยความที่เนยมันเป็นแบบ มันอาจจะไม่ทั่วถึงนะ ได้เลยหอมออริกาโน่แล้วก็เค็มเกลือ อร่อยดีทุกคน เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วเราจะมาชิมทั้งหมดกัน อันนี้แค่บางส่วน รอบสุดท้ายแล้วทุกคน ใกล้ละ แล้วน้องคนนี้ทำอะไรคะ อยากออกไปเล่นข้างนอกนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเย็นแล้ว ฟ้าก็เลยไม่ได้พาออกไปนะ เขาก็จะมีอาการว้าวอนนิดหน่อย เพราะว่า มันมืดแล้ว แล้วถ้าเผลอชอบไปเล่นบ้านนู้นนะ ก็เลยจะไม่ได้ปล่อยไปนะทุกคน เขาก็จะแบบ ว้าวอนนิดนึง ก็เลยมายืนเฝ้าอย่างนี้เลย กดดันมาก คือมันจะเลขศูนย์แล้วอะฟ้าก็แบบ มันจะติดหรือยัง มันจะติดหรือยัง มันก็ยังไม่ติดสักทีนะทุกคน มันแบบเลขศูนย์ จะเลขเนี่ย มันเฉียดเลขศูนย์มาหลายรอบละ แล้วมันก็ไม่ติดสักที ฟ้าก็ตื่นเต้นนะ ฟ้าก็เลยยืนเฝ้าตรงนี้เลย รอจนกว่ามันจะติด ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะติดเมื่อไหร่ เนี่ย มันถึงเลขศูนย์แล้วทุกคน เป็นคนที่ใจร้อน จริงๆฟ้าเป็นคนใจร้อนที่ฟ้าพยายามใจเย็น แล้วตอนนี้ฟ้าก็พยายามใจเย็นอยู่ แต่ฟ้าก็ใจร้อนว่ามันจะได้เมื่อไหร่ ใกล้แล้วทุกคน ลุ้นกันรอบสุดท้าย ซึ่ง รอบเนี้ย จะปิดไฟแล้ว เอาขึ้นเลย เพราะว่า เอาจริงนะ ไอ้พวกหม้ออย่างเงี้ยมันเปลืองไฟนะทุกคน แล้วนี่ฟ้าทำแบบประมาณ 20 นาทีได้ก็แอบเปลืองไฟอยู่ อุ้ยติดแล้ว เรียบร้อยทุกคน เราจะมาลุ้นรอบสุดท้ายกัน ก็คือไม่ได้ก็เอาเท่านี้เลย เรามาลุ้นรอบสุดท้ายกันนะฮะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ชึบ อุ้ยทุกคนสวยงามมาก สีสวยมากอะ นี่แหละที่ฟ้าต้องการ ฟ้าต้องการให้มันแบบกรอบอย่างนี้เลย ดูสิ โอ้ยแอบหนักแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่จานกัน ทุกคน หน้าตาดูดีอยู่นะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวถ่ายส่งให้ลูกให้แม่ดูแป๊บ นี่ ทุกคนเห็นหัวหอมปะหัวหอมคือเศร้าเกิน จะเทใส่หม้อเลยนะเดี๋ยวฟาตักดีกว่า เดี๋ยวมันจะเละเทะไปกันใหญ่นะทุกคน นี่นะคะ จะทำการ ใช้ นี้ ฟาก็ไม่ค่อยจะถนัดนะทุกคน มันแบบแห้งๆเลย แต่หัวหอมคือเศร้าเกินนะทุกคน หัวหอมคือแบบ น้อง ไหม้ เสร็จอ๋อมืด เสร็จเรียบร้อย มันอบของเรา ทุกคนมันมืดอะ <laughs> หน้ามันมืดมากเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยทุลักทุเลเวอร์ นี่คือหน้าตาของมันอบของเรานะทุกคน นี่ดูดีนะ ว่าไม่ได้นะคะผม แต่ เรื่องน่าเศร้าก็คือขออนุญาตใช้มือเลยนะ หอมใหญ่ของเราก็คือ นี่นี่นี่อันนี้ชัดเจนสุดทุกคน น้องหอมใหญ่ของเรา <laughs> เป็นตอตะโกเลยทุกคน ไหม้มาก เราก็จะไม่กินนะ เราก็จะมากินอันที่มันสุกแล้วกัน มันจะมีความหอมเนยจางๆนะทุกคน เพราะว่าฟาไม่ได้ใส่เยอะมาก งั้น ขออนุญาตใช้ส้อมก็ได้เพื่อแบบ มันจะได้ไม่ร้อน เราจะมาชิมกัน เอาชิ้นไหนดี เริ่มชิ้นนี้แล้วกัน อยากกินชิ้นเล็ก เพราะว่าชอบกินอะไรชิ้นเล็กๆนี่ สีสวยมากทุกคน ข้างในนุ่มมาก เกลือที่ใส่ตอนแรกฟ้าคิดว่ามันจะเค็มไป ไม่เค็มไปเลยทุกคนมันพอดีมาก แล้วมันมีความแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอ่ะ อร่อยมากทุกคน เนี่ยฟ้าต้องรีบไปอีกแล้วฟ้ากะว่าฟ้าจะมากินแล้วฟ้าจะมาคุยเพลินๆกับทุกคนใช่ไหมแต่ว่าอะไร แบตจะหมดทุกครั้งที่ถ่ายคลิปนะทุกคน แบตมันจะชอบหมดเร็วมาก มันชอบมีปัญหากับฟ้าฟ้าก็เลยจะล่ำลาทุกคนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวไปกินมันอบแล้ว อร่อยมาก ไปละทุกคนสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ อาจจะรอบหน้าเดี๋ยวต้องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อีก แต่ว่าอันเนี้ยก็คือใช้ได้เลย ภูมิใจมาก ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนต้องรีบไปแล้วเพราะว่าแบตก็คือแบบมันจะหมดแล้วจริงๆอ่ะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊าย